วันหนึ่งพศ2569ข้าพเจ้าในวันสมบัติภูมิภพรนห่อเป็นอาจารยสายายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ภูชาแด่องค์พระความปฏิเทธเจ้าองค์ผู้สำเร็จรูมิภูมิเดือนภูสีลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบันนีขอเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดทรงมาอันโนทนาในการสอนสายายของข้าพเจ้าในวันสมบัคิภูมิภพันี้ขออนุภาพคุณพนัฒนาใจรูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายขอจงบรรดาในจิตของข้าพเจ้าในวันสมบัติภูมิภ อันควแก่การสวนส,นสตาตรามนม์นต่อไปมุวงปมเทวดาสมันตาจักรวาลสตรอัตตาคันตรเทวดาสัธรรมมุลีนราชานักสุนันตุสัมโมกะทังสักเกกามนจรุเปดีสิขันรัตเถตจนริเวิมาเนียทีเบละเถียกาเมตารุวนาคานิเทหวัตุมมิเเตรภูมมาจายันตุเทวาชนะทะลาภิสเม ยัคขันธปนาคาติทันตาสิยามุนิวาาวจนาสารมเมสนัโตธรรมสิมันตาโอายมพันะธรรมสิมันาโรอายมพันาะธรรมสวนนคาโรอายมพันธะธรรมสุนนานาโรอายมัะมุส่มรศริจปัญหานโมูตัสาศพะภวะโตอาหาโตสมมาสมุทธศักสะ์นามูตัสสศพะภาวะโตอาราหโตสมมาสมุทธัสสะ์นสมูตัสาศพะยาวะโอาราัโตสมมาสมุติศัมเสวนเศรตฐะิจญากรรินามุตุสัมดทา ทีสันนตอันยังทโมเมสนนัวันเอเนสตวตนสุีหตสมาติมสนนัตอันยังสังคุมเสนนัวันังเอเตนสัตวตวนสุดทีเมหตสมมหากรุโคนาโถติอาิกาคถามหากรุโคนาโถอธยสภาปนีนาภูรตวามสภาปโตสมโพธิมุตตมัเอเตนสตวตวนมหโตสปตวมหากรุโคนาโถอธยาสภาปนีนาภูรตวามสภาปโตสมโพธิมุตตมั เนาสัตวเชนามาหตูสัพะตวารหาการโนะโหงสุตายะสัพาปนินามาเลตวะปรมีสัมภปะัวสังโพทิมุตมะเเคนสัตวนามาหตูสัพทุปทวารบนส่วนสมัยสุดเอวัเมสุตังเอจังสมัญญาภูวสักเนสุวิทาที่ิัปุสุหวันิมาตาภิูสังขันสังเขนสัตติมัญจัเตหิปุสะเลหิจะเพีเหวะอรหันติหิท้าเจยิจะรุกะธาตุยิปุตาหิภูินะสันตุปิฏามุทิะควันตานัชนายาภิขุสังขันต อาจัมโจะตุนังสุภาวาสสกกายิกานังเทวานาเอตอาจังโโหสิอายังโโตะปุวะเกรษฐีสุวิหาทิตกบฏเระบรรทุนชนินภาเวนิมาหารามุสังทีนัสจติปัญจามาตีหิตพิภูสตีหิตสตีหิวะรหัสตีหิตอาสตีหิตาโลกฐานุสตหิตวิตาเยปุเยนาสันยุวิตาห์วิภูมวัตังลักษณะยามุสังขักจะยันุนันไม่ยันปีนาปะปุวะแกอุภสษาคำเมือยามาอุปภาษาภูภาัาภัมมิทวะพระขัมตัวสันติเก ปจิกาอาถาปเสยยมติอธิโหตาทิบตาเสยยถาปินามะตรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพระภาสาเลยาภาษาติ่ตังวาอาสัมมินชยะเอวามีวาสุทธวาเสโสุเทเวโสกันตาอิตาพระขาวโตงุณาโตปาตุลาหสุอาระโหตาทิบตาพระสมันตังอภิวาเทตวะเอกาบันตังอัถงโสเอกาบันตังทิทาหุเอกาทิบตาพระค่าวโตเสนเกอิมัง ข้าทางอภัสร์มหาสมุญุปมนัสสมิเทธิวกายะสมาคตาอาคาตัมหาติมังธรรมสัมปังญานิตายวะอมาาชิตาสังกันติอโธคุอมาลาเทวตาบัคขันโตเศรษฐีมังขาทางอภัสิตันตานพกฆโมสมาธาแหังโสจิตตจิตตังอัตโนมุจฉะปัญกังสุสารานิวานิตานิคะเห็นวาอิป็นเทวัญาในลักษณะที่ปติจานิ เชตีาปะิินทังพิลังโกหัจัมะเมชาเตจานันเทสุธามวิมาาจักภูมสุทันตาสุสุนักตินทิวาระสมุทรทศกเจมังคาะสิเยเิทังสันนาตาเศตเตหันปิสันติปายมงาหาหาหายาปนสังเทหังเทวะตะยังไปิปุเลสันติตัะดภูอภาิมติเยเนะิุเทัสุโขถาิสเทวตาสมุทติาหงิาาตัง

นะมะนาวีรานิโยปัญจสตะยะรวาวันนี้ก็วิลาวัฒนีตะโตอมตีสัทธาสามัคคีศาสเนนเตมีกายะอภิเดนตะนิชานาอภิโมเอกตาอัตตปมาโตรงสุขะปะจาสะตะนะเตสัมปะอุนะรูปญาณังอนุสาสะทัสสะนังกับเปเกสัทธามัถะคงสหาสะอะสัตตารีสตังเอเกสัทธานะกะมุนสานะปะทะสงฆะกับเปเกนัตถะ ดังใจัพพังอภิญญาญาวคิตวานาจักภมาตัโตอมตะยิสัตาสัมเสตจเนนะเตเีวะกายอภิันตเตมิชานาโมเยังเพีิสามิทีอนุคุปโสัตตาสหัสสามยกษูาเิวาวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะมันโตนัชสิโมโมธรรมนัีกำลัปุระสมติวันะาัตตาสัสาวมามตาเาขานาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโวนะมันโตนัสิโ ธรรมานาภิมุงภณังสมิติมวนัสาธิรติสหัสส่าขานาตวนิโนอิติมันโทชุติมันโทวันะมันโนัสสิโนโมธรรมานาภิมุงภณังสมิติวนังเจเตโสนสัตตะสัสสายขานาตวนิโนอิติมันโชุติมันโวันมันโทนสสิโนโมธรรมานาภิมุงภณังสมิติวนมสามิตามันจะสัตตาย่าขานาตวนิโนอิติมันโทชุติมันโวันมันโทนัสสิโนโมธรรมนาิมุงภณังสมิติมวรรณโ เมืุลันสัตวิเวสนังเพื่อโยนังสัตตสัจสังยาขานังปฏิรูปัสสติภูมิโลราชาไหโสดงประคัศสิบิณณ์วันังกุลิมันจันที่สามราชาขาตตันโภภาษสติขันธวันังขติปติมหาราชาญาติศิโสอุตตระปิตาสามาัวหินทานามาหะปะตะทาริมันโตสติมันโตวันังมันโตยาติศิโนมดธรรมนาบิสมุขเพื่สมติณวันังกัคคีนันจันทีสามราชาวิทูหงธรรมัสสติภูมิพันธาวัอธิปติมาหาราชาญาติศิโสอุตตระิตาสามา Thana Maha Mahapanna. Ibu Manto มณัามุกตโภตนิาโรติมหาราชาสมันตาจตโรทิสาตัทนนมาณาอัตสุวันนี้กปิามัีเดชะมายาวิโนทัสสาาภูวันจันทาามายาภูเชนูเงเชนูวิภูจารภูโตสหะตัทโนกามาเศรษหัวจาิมมทุนมีมาทุกขะนาโทโอปามันโวจัตเวสุโตจมัตนิกิตัเโนจขันละโพนโรราชาชนัขโพอาภูปัจัิโกเจวัุมโสุริยาวัจสาเท เดเดกันเยจันราชาโนหันตภาษาอานชุติโพธมนาภิกตมุนังสมิติวันังอาถาปูนาภาษานาคาเวสานาสักตาชกาคัมภัะตัาสัตตาอาคูปายาคาสาหานาชุติยามุนาทันตาราตาอาคูนาคายาสัสีโนเวลาวันโนมหานาโขทรงปะคายสมิติวันังเยนาคาลาเทสักาสสาหันติพิพาทิชาปะคิวิสุทธาจักูเวหานาสาเตวะนามปชะัตตา กิตนาสุปนาอิเตสเตสานามพายันตานาคานาชาตนมาสิสุปนโตเห็นมังอักกาสิบุโธสันนาหิวจาหิปุปวาหายันตานาคาสุปนาสันนามะตังทุปุทังชิตาวาชิลาหะเทนะสัมปุททางสุนาริตาพาตโลวาสวาเสเดอิทิมันโตนัสิโนลานาจันชามหาทิสมาอสุลาลานาวีภาษา มีปฏิติสุจิติจารหาราาโนนมกีธาสัญจาพริพุจานังสัมเทเวโลจนามกาสันในยุบวาพนิเสนนังราหูพันธาปุภาขมูสมโยธานิพันเตปิคุณังสมิติวมนังอาโปจารเทวาปัทวีจารตโชวายโยตัาขมูวานุนาวานุนาเทวาโสมุโมจัดนัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายาสีโนทัศนตัวนัสถาญา สัพเพนานาตักนวินโยอุทิมันโตชุติมนโตวันละมันโตและสัจจิโนโมทัมนาติกขะมุงคุปนัสมิธิมวันละเวนทุจรัตเทวาสหานิจัะกัสมากาภูมิยามาจันทสุปนิสัตถิวะจันทามภูมิุรากิตาสุญญสุปนิสัตถิวะสมิญญามาภูมิปุรากิตาอัคคตานิปุรากิตตวาอาภูมิมาธาเมลาหกานมาสูนาวัสมุลเซตโหจะโากะาปุริณาโทอาเสตเตทัศากายญาสัพเพนานาตักรวินโยอุทิมันโตชุติมันโตวันละมันโตและ สารปทิสิขาหรวะาอันดิธากาจารโชาทจารุมาหุกานิภาสิโนวุนุณาสหธรรมมาจากอจุตาจากอเนชกาสุเนยะาพิจลาอาคูอาคูวาสากเนสิโนพระเศรเทพระสัทธายาสัตเทนานันตานิโนวิทีันโตชุติวันโตวันนาวโตอัสสิโนโูธมานาพมตรพุทธนามสมตินนสมนามหาสมนามนุษย์ธมเทวสุดตมา ปิทาบุทุสิกาอากูอากูมโนวัทุสิกาอธาภูหานโยเทวาเยจัตโรหิตวาสิโนปานาคามหาปานาคาอากูเทวายาสสิโนนัสเสตีนัสจัตาญาสเพนานาตาวิเนโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตนัสสิโนโมตมานาภิกามุทุนาสมิติวุนาสุขาจุลิหาอาุณาอากูเวคณะเยคนะสาสะหัโมทาตากยะหาวัมุขะอากูเทวาวิปักคณาสถามัตตาหาละกัจามิสกาจายัสสิโนอานายาอาคาปัญโนโยธิสารอภิวัสติ

เทวานิกายสเนานาตวิโนนามันวายนาอัจูเวจันสันิสาะาปุรุทสาติปทิลาโกคตินามนาสวังักษโมาลังนาคันธรมวาสิตาตังครมมาปนามโตจรุตตาอิุมโตสหะันนังกุมาโรติสจารสงบารสุปิวณังตหัสสะธรรมมาโรทานามหะธรมมาทิินาเตปัจจานุทิินัโทุิสมาราโยยะสิสสเสิสระอาภูิปเจกัสวัติโน เนสังกัดมจโตอาคาหันโปนิวนโตเจจัพเตอภิกรมเทสิเนสรมะเมานาเสนาอภิกรรมมปันสักคณะทัสสะปัเ่หะคะหะทกันากาเกนาบันทามะทุมสมนตาปิวานิ่บางูมุจิมุจิทักจินังิติตัถมหาเสนานคณะเสนาเปยิานินาตะมหาจัสังกตวานาเระวังะถาาพุสสะโกมีโขคณะยืนตสุเิชุโก ธาโสกระจุดธรรมปะติณสังขุโธอัสยังวเสนมันจะสักังอะวินญาญาว่าวะติวะนาตัพพมาตะโตอะมะติมิจฉาทาสวะเกศาสะเลระเตมานาเสนะตะปิกันตาเตมีชานาทะปิโกจะกะตะปะมะกังจุมาตุศาสนาวาตากะติอุปะกะมุนิสังโฆมะติจิยุงติวิจิตราสังฆามะยะทายะสติโมมะนันติสาหุเตนะสาวะดาเตชะณีสตาติมะโสจุนนะเส นโมมีภทัสเทศานราตยาธรรมิกาเทศประสิทธิ์มีสิงิเทวานด้รายาปามโสนาสิทธิธรมาจิินทาจัดจรลกาธรรมีนิกลสมุทาภูตรงทางคาจัสัพระมาชัยาประสิทธิปมีมตุเตชเยยาชยาธนนนินททันนันินทุตติุตินาทินทินาทีเฉยาชฉยาครานาตนาและกานิสัยนิลายสเนาเมรุราชาพนาิชีเฉยาชยาคัมพีราสุทีนาเททนนาทีวิจารจักุตตะกาลี ชัยยชัยยะธนิตารุธีชัยยชัยยะสุธีสุขันธานุภาเจาชัยยชัยยะมรุณานุภาศาสนาชัยยชัยยะธรรมปัญาข้าพุทธคันโุชัยยชัยยะข้าเจคนละหลงทรงกระลุภูชงสิงหารยญาธาภีรตาชัยยชัยยะมรุณานุภาญาติปิกาสิตาเสนนาิปุณาสุจีนาเรดีชัยยชัยยสุขาสุขาชีวิชัยยชัยยะธนิพตาริสธรรมสุขชัยยะชัยยะธนิสันติตธชัยยชัยยะมรุณานัญญาภวเทชัยยชัยยะมรุนายญาเขชัยยชัยย ลักกัสเสุลักกุชาเตชะชัยยะชัยยะธรรมเมธะกนันชัยยะชัยยะรัชตีดาตันชัยยะชัยยะปัทมินทร์สังขชัยยะชัยยะอัะหันตาบดีกัพุเทศะวังชัยยะชัยยะมณีสุรุกข์พระวันิเทวะชัยยะชัยยะเป็นมาโซลชัยยะชัยาะนั่โพวิลุนทัพโผลิโรปัทโผลตั้งทมาลาวิอินโผจากเวนะสยโยจากปูเวโรวัตถนูปิกจากอาคิวายุตาปัตชิโนอุมาโรทัตตาลัะโผลอัชชา พรสักราเทวสิิตาพระสาชโยอิสินโสาวกาสัพพาชยารามโมควตุเตชยารธรรมโมกะสังโจัสสะปาโลจัสชยากังเอเตนะชยานเตเชนะชยานโติมตุเตสเเตนะพุทธเตเชนะหตุเตชยะมังคลังชโยภิุทสานิมตองยะมานสัตติปิโตวานาชโยภิชยานุทิมันรุุเตยานตถารมคะนาหิสิน ชยโยปีพุทธศาสนาตัวยามาราสนาจับปฏิดปริตูปัญญายุทธ์ของโคตรยามุทินเทวโมทิตาชายโยตัดถายอินทรคณาในเมีสิโนชายโยปีพุทธศาสนาตัวยามาราสนาจับปฏิดประตัญญายุทธ์ของโยามุทินเทวโมทิตายโยตถายสุปันนาคณาในสิโนชายโยปีพุทธศาสนาตัวยามารศาสนาปีิดประตัญญายุทธ์ของโยามุทินเทวมทิตาชายโยตัดถายสุปันนาคณาในเมีสิโนชายโยปีพุทธศาสนาตัวยามาราสนาจับปฏิดประตัญญายุทธโยมุทนเทโม โอสยามโที say, imo, e, ่มั่นเถี่ยวประมทขธิาจชียทัดทานนะคะาคนามเหตุสิโนยงโยปิทุลสัตว์สืบมรรตโตอย่างมาราัตจับบัปปิมรรตโตปัณละชุนุโอสยามโที่มั่นเถี่ยประมทิตาเชียร์ทัดทานศักดาคนาเหสิโนชนยันโตุปุติยามุเรศกัญญาณังอันทีวัตโนเววันตะวันวิชยุโหมุขิยรสุเชยรมังคะเลปัณละชุตาปนเกสีเสียบธรวิโคคะเลปัณละทิสีเทจัพทาภูธสุนัังสมนัคคกปะโตประมุตธิต

จิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนผูกมโนนัคาพุจธาคเลปัสสุปัสังสารวันลาหาโหคาจุปัตวาเตสังนิวานิุจัดสัธากายสุขักิตสุขังอรหันตุยถารังมุนสวดันมานิยามาสุตังเอวเมสุตังอการสยงงวัสวัติยังที่หติเชตวันเอานากป็นปีกัจัะอารามตันตระโภกะวภู

ตาวาสตาธาติตตุธรรมดิสตตตาอภิสมเตอดิติิเสวะมัตตปิาสสังเกตสังขาราทุคาติตาตถาคตวะอภิสมุจจติอภิสมีติอภิสมุจิตตวะอภิสมีตวะอจิคติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐานปิติยุวนาติยุภัตติอุตานิกฆโรเตสังเกสังขาราทุคาเต ปาวาภิกทากตานังอนุปาวทาตานังิทาวสัตตุทุิตาธรรียาตะสัตธรรมะอนัตตาตตามตถาคตอภิสมุจติอภิธมติอภิสมุจิตวาอภิสมตวาอจิติเทติปัญญาเพติทปัญญาเติปัฏฐตินิชติอุตานีกโรติพเพธมาอนัตตาติทปโมจัควาตะอนาเตคูะวตภาสีตัอภิัติ ส่วันเทกาลตาถาอธิตังนานาวาคามเรยะอภิินิอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่มนไปนั้นด้วยอะไรและไม่งมุมงสิยัไม่มาถึงยถาถีตามไปถึงต่างอภินัษจาอนาคตังสิ่งเป็นอดีกระด้ไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมะตถาตถาวิปัสสินสังพิลังสังคุณคลตังวิทามนุพันเล็นนุพันุหายเยอไม่ได้หกเกิดขึ้นเ้นาะ้นาที่ที่นานนานน่าจังใจนั้เงียบเงียนอนใจนกพด พาเียนคิดที่ต้องทำวันนี้ใคจะรู้ความตายในพวกนี้นักคี่โนสักงคะแเตนามหาเสียนามัจจุนาเพราะการเปลียนธรรมจาตาซึ่งมีเศน้ำมาก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเฮนอหัวลัตามาตันฮิตังตังเนปเทกาลาโตเตนโตอาทิกาเตมุนีมุนีผู้สงบน้องเลยผู้มีความเพียูกเช่นนันไม่เกี่ยงันน้ก็วันกลคืนว่าผู้เป็นมุนีเทียลตีเดียวก็ได้ชมมสวนทำาสังเขาปัจเจเวขนะ สังเพสังขารนิจจสังขารคือร่งกายจิตใจแ้ยามดำทั้งหมดัสิ้นมมเียงแตที่เราดับไปมีเาหายไสังเกสังขารนะกาสังขารคือกายจิตใจแลวามดำทั้งหมดทัสิ้นมันมันดคันยากกเคยเเราเคจัตาไปสังเกธรรมะอนัตตาสิ่งตางทั hmm. mm ้งพวงทั้งที่เป็นสังขารด้วยสังขารทั้งมดทัสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือาของเราว่าตัวว่าตนของเราแต่ทุวันชีวิตตางชีวิตเนของไม่ยั่งยืนภูมิวังมารดานางงตาเป็นของไม่ยั่ง อันเอาจากคิางตายในแท้มาแล้วพันนาปริโยสารในี้ชีวิตตามชีวิตของเรามีคนามตานที่สุดรอชีวิตตามมีอนนี้ยตางชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเนั้นามีนียตางความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควันนี้จะสัางเรตต์อย่ากายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้อยู่ตั้งนานเออภิตะวิญญาณลงันมาจารย์วิญญาณชนโอันนิ้เสร็จอริเสสติจักนทักปัจจุีัซึ่งหนึ่การพลังอิวาว่าตอมานทนืนในหนทางหาะยมีได้นี่าวัฏสงฆาสนาสงฆนานไมเที่ยงหลวงพ่อ มีความเคนั้นมีความสไปจเหมือธรรมดาวันชิดวันก็เช่นีกเราลดับไปได้สังมัโมสุโขางค้สงบจักนะคกับแข็งขาดางหลายเป็นสูตยนี้จะเป็นสตานติจากสตรพวกนั้นอยู่บนเสูดรานเนเจาแล้วนจะตายเพื่อตถว่าหาบริษัีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันแล้ทีมีเอตาสังยงคาสัความตายมัก็มีแเอาเลย

สัพเทนะกตสุของตักายุัพเเทวสุตาของุกุัพเสามสมถนังสมิชนโบ่วนบูชานงมรด้วนโมพสตวะคันธิยบักวานนโมพยสตวะคันธิยบักวานนโมพยสัตวะตันธิยาสบักวานินะคยาเทวาสันติมิหารามนีนโิคาเลตันิาามนาุุชิตาสินเตามิหารมทะเลเนาจั ประชานวกาจากิพโมสานาวิชาธนานาปีบุปปาสกาธามาจากเทสานิคมาจากอิสราสปานาภูตาชกิตาภวทุเตสนาุชาเยติจากอันทัสภววาสังเสธชาตาอัตโมตปปาติกาเนยยนิกังธรรมาบทพลังปฏิจเตสามเพตกทุกคสจากรโอนปสังขยาตาตูจีหลังสตังธรมโธธรรมธลาจากบุคลาสั สัพพโมโหตุสัมมาโควะตัพตายะจักจักิตายะจักรนมเหนักตุสัทธ์ัมโมสัพเทติธัมมจาริโลพุทิยสัมปาปุณายามาธรรมเมอาลียปามเลหิเตสัสนนาโมตุสัพเทติปานิโนพุทธาสาสนสัมมาทานังปะเวชังโกรธาเลเทโมโรสตุปุตติภาวายะสัตตานังสำนึังสัจเจตุเมธนิมาตาปิตาจักอัตตาจานิจังนัคันติ ตระการเกษตรวังทำเนีะราชาโนประชังรักษาตูสมมาธาเทวตาอุโยชนะคาถาสุขปตาจันนิขุขาพญปตาจันนิพยาโฉขปตาจันนิโสกาโอตูสเปปิปานโนเอกังวัตาจะอัมหิยุสัมมาตาบุญญาสมมาธาสเปเทวานุโมทันตุสัปกาสัมปติสิทธิยาตานังคาทันตุสัตขญาสีรังรักษาตุสมมาธา ภาวะนาตาหวตัจันตเทวตาคตาสุาคาร helmet, คตุสัสมุทนาลันตาพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตีหตนนตลังตสัสมุทนแลันตาเทวตาสัพธรานุภาเวนัสตีหตนลนตังสัสมุทนแลันตาเทวตาสัพพะสังฆานุพาเวนัสตีหตนลานตังเพุทธาภรลตาปจเจกันจยพลังคณาันตานัตเตชนาัมธัปิเ การันเชยพราคมณ์อรหันต์ปุกบัจเจกันการัญเชยพราหมณ์อรหันั์ตานันจะเตชนานรหันม์มิสมะโสสัพเพพุทภาพรัปตาบัจเจกันการัญเชยพราหมณ์ันต์านันจะเตชนานรหันม์มิสมะโสสัพเพพุทภาพรัปตาบัจเจกันการัญเชยพราหมณ์ันต์านันจะเตชนานรหันม์มิสมะโสสัพเพพุทภาพรัปตาบัจเจกันการัญเชยพราหมณ์อรหันต์ตานันจะเตชนานรหันม์มิสมะโสสัพเพพุทภาพรัปตาบัจเจกันการัญเชยพราหมณ์อรหันต์ตานันจเตชนาอร สัพเพพุพนรมตาปจิกนาเชียปพนนาตาจเตชะนาธรรมะิสมะโสสัพเพพุตะพนราตานปจิกนาเชียงนนาตานจเตชะนะธรรมะิสมะโสสัพเพพุตระพนาาปจิกนาเียงนนาตานจเตชะนะธรรมะิสมะโสมนบูชางวมาอาะโมเนุตานนโมิมุติยาังสุเนียมนุษย์บูชาวงพอมาศิลามาอาอุณโมเปนมุตานงนโมิมุติยาลังุสุนยจันทรมบรเโซมาอาุโมเุตานงนโมมุติยาังสุุเน มาอาอุนหโมเนต์าหะโมติยานางสองสนจะางมลสูเมื่อนาวของส่ที่รเจ้างแลมาสพองพันในสวนใ่ในการของวันนี้ข้าเจ้าในวัน่อนอนเข้าที่ถกวัเป็นระรุฬลแต่ส่วด็จึงพนันาเริของรมราชินีนาทของรมราชชนนีพันปีหลวผู้เสด็จสูสัคาายของอันส่งแหงมุขชนจนเปทนจาสันเรกิจขแก่ข้าเจ้าในมาสพคงพันธ์ใคงบคังัน์ในครบโรัสินเทพทุกคนให้เข้าข้าปลอดภัยจากองรภอันตรายหก ใมการด้สุจริตมั่นคงเป็นสมัอาชีพถัอนชอบทำทำว่าไม่มีนคอยากยาจนคนได้มีแก่ข้าพเจ้าในวัดสัติภูานน์คานนทุกสุจเทรูกคนขอให้ข้าพเจ้าในวัสมัติคมีสมัิัมมั่นนมาทำาสอนางองสมเด็จตาสมมาสมพุทธเจ้าํำนงในความมีงานตลอดการและนานมีทั้งขอเทพพทธด้ทั้งหายผู้ได้อนุโมทนาทุกงานในบุคสงนี้บวชประสิทธิ์ประชารน้อมส่งอนุาพแห่งมงคลนสุ <łość> <S 2> <S 2> สองสิ่งอำนวยสะดแกสร้างขึ้นให้เกิดลูกค้าลูกค้าทวันลูกค้าได้ลูกาลูกค้าบางสิอนความดใ้เป็นส่มงคลแก่ผู้รอ้ารองและผู้จายารทะท่า